สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาหัดขับ รถไฟฟ้าสองตอนนะคะ จากคนที่จักรยานก็ขับไม่เป็นมอเตอร์ไซค์ก็ขับไม่เป็น ก็มาหัดขับค่ะ มาชมกันเลยค่ะ เอาสตาร์ทยังไง
เริ่มแรกบิดกุญแจขึ้นรถขึ้นไปนั่งก่อนถ้าเกิดอย่างนี้ลูกค้าขึ้นไปนั่งก่อนบิดกุญแจ
เริ่มแรก เออ เออ
จอแสดงผลรุ่นนี้จอแสดงผลขึ้นเสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บรถสามารถเดินทางได้เลยครับ ให้ปลดเบรกมือลง สมมุติเราล็อกเบรกมือแล้วเหมือนรถยนต์เลยครับ
อันนี้เบิด เออ
เราเบรกมือลง
เอามือแล้วมีเบรกมือด้วย
ใช่ครับเบรกมือเบรกเท้า
ตอนแรกมันอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
จะเหมือนรถยนต์เลย
เราก็เอาลงเลย
เหมือนรถยนต์ก่อนครับ ดึงขึ้น
ดึงขึ้น
แล้วก็กด
กดลง
อันนี้ก็จะมีเบรกหน้าคือนี่ครับเหมือนมอไซค์
หน้า
เบรกหลัง แล้วก็เบรกเท้าก็จะเป็นเบรกหลัง
จะมีเบรกหลัง
ครับ
เราสามารถ บางทีมันตกกระจายนี่เอาทั้ง
เหยียบได้หมดเลยครับพวกนี้เราเหยียบเบรกหรือกำเบรกมือรถคันเร่งจะไม่ทำงาน
ติ <laughs> เออ
สมมติขี่ไปอยู่ปุ๊บเรากำเบรกปุ๊บรถมันจะหยุดเลย
เออเออเออ
อันนี้คือเบรกหน้ามันก็หยุดเหมือนกันเบรกไหนก็หยุดครับ
เออ เออ
ครับ มันจะตัด
เบรกพร้อมกันก็ได้ ไม่มีปัญหาเออ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา
ไม่กลัวจะหกเขมรตีลังกาน่ะนะ
พยายามเวลาเลี้ยวหรือเวลาเลี้ยวให้มองสังเกตหลุมข้างๆ
อืม
แล้วก็ให้ชะลอรถ
อืม
ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรถพลิกตีลังกาได้ ครับ
ตรงไหนคันเร่ง เอา
อันนี้คือคันเร่ง
อ๋ออันนี้นี่เวลาบิดนี่เนี่ยอ๋อ
ใช่ครับบิด พยายามค่อยๆบิด
อืม
ครับขี่ใหม่ๆให้เปิดเบอร์หนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยค่อยๆบิดครับ บิดทีละนิด
อ๋อเบอร์หนึ่งมันไปยังไงเบอร์สอง
เบอร์หนึ่งคือเบอร์หนึ่งจะเป็นจำกัดความเร็วอยู่ประมาณ15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่หมายถึงว่านี่เราเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามกดตรงไหน
นี่ครับ
กดอย่างนี้
นี่เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
สามที่เออแล้วอันนี้ล่ะ
ครับ จะเป็น อันนั้นเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อ
DR D คือเดินหน้า R คือถอยหลัง
อืม
ครับ
จำได้ไหม
นะเหมือนรถยนต์
<laughs> เหมือนกันเลยครับ เหมือนรถยนต์เลยครับ แค่เป็นการขับมอไซค์
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นการเปิดไฟหน้าหลัง
โอ้ไฟ
ครับ
กระพริบมีไหม
ตัวนี้จะเป็นแค่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อไฟเลี้ยวก็มี
ไฟท้ายก็จะมีอยู่แล้ว ไฟท้ายมีเบรกไฟเบรกก็มีครับ
เออ เออ
ดูข้างหลังได้เลยไฟเบรกก็จะติด
อ๋ออันนี้ไฟเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงนี้เลี้ยวขวาก็ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ จะปิดก็เปิดตรงกลาง
เออ
นี่แต่
เออโอ้
ครับ
แม่
<laughs> ไม่มีแค่ไฟถอยเพราะเราเขามีเสียงอยู่แล้ว
เออเออ
ครับ แล้วก็เบาะหลังถ้าจะเป็นกระบะเนี่ยครับ
เออ
ยกขึ้น ยกให้ออกจากล็อกเนี่ยครับเขาจะมีล็อกของเขาอยู่
อืม
เราล็อก
ยกขึ้น
ปึ๊บ มันก็จะข้างหน้าก็จะมีล็อกใส่อยู่
น้อง น้องตอนแรกไปหา
ตอนแรกแกเห็นเป็นกระบะ ผมเลยยกขึ้นให้ดู
บอกว่าเอ้า เราสองตอนมีไหมก็บอกมีไปเห็นเอ้าแบบนี้ไม่เอา
<laughs> เวลาจะขึ้นก็นี่
อืม เห็นไหมมีล็อกด้วยนะทันสมัยนะมีล็อกด้วย เออกันหกเขมรตีลังกา
อันนี้ล้อถ้าเกิดจะใช้งานก็ถอดผ้าออกได้เลยนะครับ
เออ
พวกพลาสติกถอดออกได้เลยไม่ต้องติดไว้นานๆไปมันกรอบติด เดี๋ยวจะ
อืม
แบบนี้ต้องไปชาร์จก่อนไหมเนี่ย
แกะไม่ออก ชาร์จก่อนครับชาร์จก่อนให้เต็มร้อยก่อน
อ๋อต้องชาร์จก่อนใช้งาน
ครับ ครับใช่ครับชาร์จให้เต็มร้อยก่อนครั้งแรกเหมือนโทรศัพท์มือถือแล้วเขาให้ชาร์จ8 ชั่วโมงครั้งแรกเหมือนกัน
แล้ว ครั้งนี้ยังซ้อมไม่ได้นี่
ขี่ได้ครับขี่ได้ แต่ครั้งแรกอะผมให้ชาร์จให้เต็มร้อยไปเลยครับ
เออ
มีอะไรสงสัยไหมครับเดี๋ยวมีอีกอย่าง เป็นการล็อก
อ๋อต้องล็อกด้วยเออเออ
ถ้าไปจอดตลาดถ้าเกิดในบ้านอย่างนี้ไม่ต้องล็อกก็ได้ครับเดี๋ยวหมาวิ่งชนเดี๋ยวมันจะร้องก็ถ้าเกิดล็อกอยู่
เออเออ อืมอืม อืม
ล็อก เนี่ยครับ
ถ้าเราพอเราอยู่ใกล้แล้วก็จะดังใช่ไหมหรือไง
ครับการล็อกคือล็อกมันจะมีเสียงดังหนึ่งทีมีคนมาเข็นรถ เนี่ยครับรถจะร้อง
มันจะร้องตลอด
เออ
ร้องครั้งแรกจะดับร้องครั้งที่สองมันจะร้องยาวๆเลย
เออ
เนี่ยครับแล้วล้อก็จะล็อกนะครับเข็นไม่ไป
เออเออเออโอเค
ครับ แล้วก็ปลดล็อก ทุกครั้งที่ขี่รถ จะเสียบกุญแจต้องปลดล็อก ครับเพราะไม่งั้น
ตรงไหนปลดล็อกนี่นี่
อันข้างบนนะครับ
บนนี่เออ
ใช่ครับ แล้วก็สตาร์ทผ่านรีโมท รูปสายฟ้านะครับกด double click 2 ที รถติดแล้วครับ
เออ
สามารถไปได้เลย
เอาแล้วกุญแจมีไว้เพื่ออะไร
ก็อันนี้เป็นลูกเล่นเขาเฉยๆแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เผื่อรีโมทมันมีปัญหาเราจะดับแล้วก็กดปลดล็อก
อ่า อืมอืม อืม เออ
ครับ
เออ
แค่นั้นแหละครับอันนี้แยกเป็น2ชุดได้
แล้วกุญแจเนี่ยเราก็ปกติใช้เอออืม
บิด ใช่ผมให้บิดเป็นการใช้กุญแจเสียบบิดดีกว่า
เออ
ไม่แนะนำให้เป็น รีโมทสตาร์ท
อืม
ครับการรีโมทเสีย
ทีนี้เราก็เริ่ม ทำการฝึกซ้อมนะคะ หัดครั้งแรกนะคะก็ จะขับให้เพื่อนๆชมนะสัก 2-3 รอบนะคะ เพื่อความมั่นใจ เพื่อนๆช่วยตัดสินนะคะว่า เราจะขับได้ไหมเพื่อนๆ ตอนนี้ดูท่าก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋า ชมกันไปต่อเลยนะคะ คลิปรีวิวจักรยานไฟฟ้า2ตอนนะคะ ขับไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย